คุณสมบัติที่ดีของงัวที่เฮาเลือกไว้เลี้ยงในคอกนะคะ พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นงัวพื้นบ้านงัวไทกี้หรือว่างัวพันธุ์ใดๆนะคะ อ่าคุณสมบัติที่ดีที่สุดนะคะ ที่ สมควรเลือกเลี้ยงนะคะ ก็คือ การให้ลูกดกของงัวแต่ละโตวนะคะอย่างงัวตัวนี้นะ เป็นงัวแม่หนาด่างนะคะ เวลา คันนายฮ้อยมาซื้อหรือว่าเฮาขายก็จะบ่เป็นราคาปานใดนะคะ เพราะว่าเขาก็จะว่าเป็นงัวหน้าด่างนะ เป็นหยังแม่ต่ายถึงซื้อนะคะ เพิ่นให้ลูกดกนะคะเลี้ยงลูกดีนะคะ นี่เป็นคุณสมบัติที่ดีของงัว งัวที่เฮาสมควรเลือกมาเลี้ยงนะคะ การให้ลูกดกนะคะ เพิ่นให้ลูกปีละโตนะคะ พี่น้อง คือเพิ่นคลอดลูกแล้วจั่งซี้ ผ่านไปสองเดือนสามเดือนเนี่ยเพิ่นเริ่มเป็นสัดแล้วนะคะ นี่เป็นคุณสมบัติที่ดีที่ที่เฮาควรเลือกงัวที่จะเข้าคอกเฮานะคะ